ปะพาตังสุทิตังสุขโนสุ
นี่เป็นพิธ
สุยิถังพรหมจาริสุป่ทักขินังกายกัมมัง
ี เอ อ
วาจากัมมังปทักขินัง
ฉลองพระ ทรายพลอย
ปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินา นิกัตตวานลพันตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
ครับอันนี้ก็เป็นพิธีเอ่อเรียกว่าพิธีอะไรครับหลวงพ่อปลุกเสก
อวยพรให้เจริญเจริญ
<laughs> ครับเป็นพิธีที่เราเอ่อทำ เจดีย์ พลอยในวันสงกรานต์นะครับ เราก็นิมนต์หลวงพ่อมา สวดเป็นสิริมงคลกับ เจดีย์พลอยแล้วก็เข้ากับประเพณีสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ใช่โอเค